So many girls in here, where do I begin? I see this one, I'm about to go in. Then she says, I'm here with my friend. She got me thinking, and that's when I said.
สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทดสอบโช้ค OEM 2.5 ครับของ PROFENDER นะครับ คันนี้ติดตั้งในรถ FORD EVEREST โฉมใหม่นะครับ ก็คันนี้เราทำในรูปแบบของ Standard นะครับ ไม่ได้โหลด ทีนี้คันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวตามภาพนะครับ ก็ดูประกอบไปก็จะเป็นยาง Toyota 275 55 20 นะครับ ในรุ่น RT ล้อแม็กเป็น Lenso นะครับ ขอบ 20 ทีนี้ตัวที่เราจะ test และทดสอบกันก็คือดูว่าโช้คตัวนี้นะครับ อาจจะเคยทำรีวิวไปบ้างแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะลองทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อ FC หลาย ๆ ท่านที่ยังจำไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนถนนเส้นที่เราทดสอบประจำนะครับ ก็คือพิษณุโลกวังทอง รอยต่อของซีเมนต์นะครับ ก็ถูกเก็บไปได้เกือบหมดเลยนะครับ แรงสั่นสะเทือนขึ้นมาที่พวงมาลัยเนี่ยหายไปเกือบหมดนะครับ เพราะว่าพวกถนนที่เป็นซีเมนต์เนี่ยครับบางทีเราก็จะเจอในลักษณะที่เป็นลอนคลื่นนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่บางครั้งเราต้องจับพวงมาลัยแน่นขึ้นนะครับ แต่การที่เรามีโช้คอัพดีๆนะครับ อย่าง PROFENDER OE 2.5 เนี่ยทำให้อาการเหล่านี้เบาลงหรือหายไปนะครับการขับขี่หรือการบังคับเลี้ยวนะครับ ก็จะรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นนะครับ แม่นยำขึ้น เดี๋ยวเรามาดูที่ถนนคอนกรีตที่ค่อนข้างเก่าหน่อยนะครับ ตอนนี้เราผ่านเป็นถนนเส้นเก่าแล้ว ก็ลอนจะเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็คลื่นก็จะเริ่มลึกขึ้น อาการแรกที่แตกต่างไปเลยนะครับ ก็คืออาการเหวี่ยงและโยนของรถนะครับสำหรับเป็นโช้คอัพเดิมๆเปรียบเทียบกับ OE 2.5 เนี่ยจะแตกต่างกันค่อนข้าง อันนี้ชัดเจนมาก OE 2.5 นะครับ จะให้การทรงตัวของตัวรถเวลาวิ่งผ่านคลื่นสูงๆนะครับ ในความเร็วที่สูงขึ้นเนี่ยรถจะนิ่งมากนะครับ แล้วก็อาการโยน อาการโค้ง อาการเหวี่ยงนะครับ โดยเฉพาะเวลาเรานั่งข้างหลังเวลามีผู้โดยสารด้วยเนี่ย อาการพวกนี้จะค่อนข้างรุนแรงมากนะครับ ในรถประเภทนี้นะครับ อย่าง Ford Everest ก็หนีอาการนี้ไม่พ้นเช่นกันนะครับ แต่อาจจะน้อยกว่ารถยี่ห้ออื่นหน่อย แต่ก็ยังนั่งไม่สบาย เพราะนั้นโช้ค OE 2.5 นะครับของ PROFENDER เนี่ยแนะนำเลยครับท่านที่ใช้ Ford Everest นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือตัว Next Gen ตัวใหม่นะครับ ที่เราทดสอบอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขับ 2 ขับ 4 นะครับ นิดนึงครับ จ่ายแพงขึ้นมาอีกสักหน่อยนึงนะครับ ผมแนะนำเลยว่า OE 2.5 ของ Profender นะครับ ใส่กับ Ford Everest แล้วจบครับ ไม่ต้องไปแสวงหาโช้คที่แพงกว่านี้อีกมากมายแล้วนะครับ ท่านสามารถจบการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบด้วยโช้ครุ่นนี้ รุ่นเดียวได้เลยนะครับ แล้วเราซื้อครั้งเดียวนะครับ ประสิทธิภาพคุณภาพของตัวรถเนี่ยตัวโช้คอัพเนี่ยครับ จะอยู่กับเราไปอีกเป็นแสนกิโลครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับแนวทางการตกแต่งนะครับ Ford Everest นะครับ ก็ที่ HR HiFi Motorsport ของเรานะครับ มีช่วงล่างนะครับ ทุกแบบของ Profender นะครับ แต่โดยเฉพาะ Ford Everest เนี่ยเราแนะนำที่รุ่น OE 2.5 นะครับ ส่วนรูปทรงเนี่ยท่านสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบ standard เหมือนรถคันนี้ที่เราทดสอบนะครับ หรือจะเอาแบบทรงโหลดวัยรุ่นดูไบหรือมาเฟีย อะไรได้หมดครับ จะโหลดจะอะไรได้หมดนะครับ ที่ HR HiFi Motorsport ของเรามีสินค้ารอไว้พร้อมบริการและบริการหลังการขายยาวนานถึง 2 ปี 100,000 กิโลนะครับสำหรับ Profender รุ่น Monotube ขึ้นไปที่นี่ที่เดียวครับ เพราะเราเป็นช็อปแห่งเดียวในพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ในเขตนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับลูกค้าที่สนใจการตกแต่ง Ford Everest นะครับ เข้ามาดูได้ที่ HR HiFi Mod and Motorsport นะครับสีแยกอินโดจีนไม่มีสาขานะครับ มีแต่ร้านชื่อคล้ายนะครับ แต่ไม่ใช่ร้านของเรานะครับ ร้านเราไม่มีสาขานะครับ ระวังการแอบอ้าง โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าเราจะทดสอบโช้คอัพของ Profender ในรถรุ่นไหนอีก เพราะว่ามีลูกค้าเรียกร้องมาว่า ขอเป็นรถเก๋งหรือรถที่มันแบบไม่ใช่รถปิกอัพหรือ PPV ได้ไหมเดี๋ยวผมบอกใบ้ให้เลยว่า เดี๋ยวดูที่รถ Alphard นะครับ ติดตั้งโช้ค Profender นะครับ ก็กำลังติดตั้งอยู่ก็น่าจะเสร็จเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปรีวิวมาให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับ ว่าถ้าเป็นรถแบบระดับเป็นอย่าง Alphard นะครับ เป็น SUV ใหญ่ๆนะครับ เป็น PPV คันโตๆเนี่ย มันจะตอบโจทย์ไหมสำหรับรถคันระดับ 2 ล้านกว่าเนี่ย Profender จะเอาอยู่ไหมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบรถ Alphard ให้รับชมกัน โอเคครับผม คลิปนี้ขอบคุณครับ